ป๊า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 
ฮะ
มาช่วยหนูทำเค้กเยลวุ้นเยลลี่จิ๋วหน่อยค่ะ
โอเค ของยี่ห้อเดิมปะเนี่ย
ใช่ เป็นของญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ ดูดิทุกคน ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย เนี่ยน้องแกนก็อ่านไม่ออกนะคะ เพราะน้องแกนไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลย อันนี้คือชามของเรานะเนี่ย ต้องใช้กรรไกรด้วย เอ้ยทุกคนมันมีแบบด้านหลังด้วยนะคะ อ๋อ มันต้องให้ตัดด้วยค่ะทุกคนนี่มันต้องให้ตัด
แกะไปเลยก็ได้ลูก
อันนี้คือชามเรานะ
อันนี้ชามเหรออ๋อมันมีใส่ชามด้วย
ได้ค่ะ
โอ้ โห
โอ้ทุกคนมันก็จะมีแผ่นแม่พิมพ์เอาไว้ให้เรานะคะ ก็จะมีลวดลายดาวด้วย แล้วก็มีลวดลายสตรอเบอรี่แล้วก็มีลวดลายส้มนี่นะคะ ก็คือผงแป้งค่ะ
อ๋อนี่ไว้ทำเยลลี่
อันนี้เป็นผงเนยนะคะ น่าจะนะ
อันนี้ผงแป้งเหรอ
อันนี้เป็นผงสตรอเบอรี่กับอะไรนะบลูเบอรี่อะค่ะ
อ๋อไว้ทำเยลลี่
ใช่ค่ะ แล้วนี้ก็เป็นผงวุ้น
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นผง
นี่
ส้มค่ะ
ผงวุ้นกับส้ม
อันนี้เขาก็จะให้เป็นคุกกี้มานะคะทำอะไรก่อนคะป้า
เดี๋ยวเราลองมา ทำเยลลี่ก่อนละกันเขาต้องให้เอาแป้งที่เราผสมเนี่ย ไปอบด้วยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยไปอบด้วย
น้องแกนก็ฉีกซองนี้มาแล้วนะ
ขั้นตอนการทำ เห็นไหม
ไอ้หนูจะเริ่มทำสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ
อันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นในตัวบีบครีมแน่เลยเนี่ย นี่ถุงบีบครีมนี่
น่าจะใช่ นี่คือครีมนะของเรานะคะ
อ๋อนี่ ถุงบีบครีมนี่บีบวิปครีมบอกให้ตัดตรงปลายถุง ตัดตรงปลายถุงแล้วก็เอาครีมใส่แล้วก็บีบปื๊ดรีดแต่งหน้าเค้กอ่ะ
อะไรมันจะเลอะ <laughs> อะไรมันจะอลังการล้ำเลิศ
โอ้ยหลดไปแล้วคงจะเป็นตัว
ตัวรอง
ไอ้ทำเป็นแม่พิมพ์ด้วย
ว่าต้องเอาน้ำเทก่อนหรือว่าต้องเอา
แล้วเดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะครับ
ค่ะเขาบอกว่าให้เอาน้ำมาใส่นี้แล้วก็เขา
ตวงเขาตวงเรียกว่าตวง
ตวงตัว
เรามาทำผงวุ้นสีเขียวก่อนละกันนะ
โอเคค่ะ
อันดับแรก ผงวุ้นสีเขียวเราจะใส่แป้นพิมพ์อันนี้เนี่ย ทำผงวุ้นก่อน
ทุกคนนี่นะคะมีแป้นหัวใจไว้ให้ใส่ด้วยนะคะ
เราก็จะตวงน้ำในนี้เราจะมาใส่
เทีย
เทวืด
ตัวผงนะคะก็จะเป็นฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งกระดังนะคะ
แล้วก็ตวงน้ำใส่ลงไป
ทุกคนมันเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลอะ ลองดม
เทไปแล้วนะ ฟืดเอาแกนคนเนี่ย่
นี ฟินมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเป็นคนๆนะ
ก็เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะครับ มันจะผสมใส่ในนี้ก่อนนะ
ฟินกัน
เทไปก่อน
เดี๋ยวเราให้พ่อช่วยเติมน้ำใส่เข้าไปนะ มันดูน้อยมากเลยนะทุกคนเอาให้พ่อใส่น้ำกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นส้มนะคะ
หนึ่งช้อนเขาบอกให้ใส่หนึ่งช้อน ปื๊ดคน
เดี๋ยวเราคนๆกันเราจะให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เราก็จะมาใส่แป้นพิมพ์ส้มอันนี้นะคะ โอเคนะเราตอนนี้ส้มของเรานะคะก็ได้เป็นเนื้อเดียวกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามาใส่แป้นพิมพ์กันเลยค่ะ
ต้องใส่
ใส่นะคะต้องปานีตหน่อยงานเราต้องปานีตจริงๆนะ
ค่อยๆเท
โอเค นี่นะคะก็ เสร็จแล้วนะคะมันก็ดูออกนอกกรอบนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปใส่
ส้มเหลือส้มเหลือ
สตรอเบอรี่กันนะคะ
ใส่นี่เลย
หอมมากเดี๋ยวเราเทใส่กันเลย
ทิ้งใส่กล่อง
เอ้าอยู่ไหน ผลงานเราต้องปาแนบ
เฮ้ยเราเอาที่เหลือๆมาใส่ในวุ้นตรงนี้ไหมมันจะได้แบบเต็มถ้วยเอาปะ
ใช่เอา
เนาะ
โอเคนะคะผู้ชมเดี๋ยวน้องออแกนจะเอาที่เหลือๆนะคะไปใส่ในวุ้นนะเพื่อที่มันจะเป็นหลากสีหน่อย
เดี๋ยวเราจะแต่ง
ค่ะ
มาละนะจะได้ไม่ต้องทิ้งไง
ผสมกัน
ผสมกันไม่เป็นไร ก็คนละชั้นคนละชั้นไง นี่ นะครับ เราก็จะได้เยลลี่ ทั้งส้มแล้วก็
เหลือ
สตรอเบอรี่
เหลืออันนี้ค่ะเหลือบลูเบอรี่เดี๋ยวเราเจอ
บลูเบอรี่ต่อไป
บลูเบอรี่ใส่ลงไปเลยนะคะ
เทตรงนี้เทตรงนี้เทตรงกล้องหน่อย
โอ้ เทลงไป
ฟืด
แค่องุ่นนะทุกคนอย่าคิดผิดนะบลูเบอรี่นะคะเราต้องรอคอยเราต้องทน ความอยากกินให้ได้ อันนี้หนูจะลองทำเองนะอันเนี้ย
อือฮึ
เศษที่เหลือนะคะเราก็จะเอาไปใส่วุ้นอันนี้
อืม
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงยิ่งดี อันนี้ก็ปานี่สุดอันนี้ก็ปานี่สุดบูมบะกะจูบะกะจูบะกะจู ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำเป็นเนยของเค้กนะคะหรือว่าแป้งเค้กค่ะเดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็เอาน้ำมาใส่2ช้อนกันเลยนะคะ
อืม ลมพัดลมแรงจริง
กลิ่นหอมมาก
อันนี้ทำแป้งอันนี้ใช่ไหม แป้งขนมปังนะ
ใช่ค่ะทำแป้งขนมปังลองดู
หอม
หอมมาก โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่
อันนี้น่าจะเป็นแป้นพิมพ์แป้งเนาะ
น่าจะใช่นะอ่ะ
แล้วเราก็เอาไปอบ
ทำตัวเหมือนหนูไม่รู้เรื่องอ่ะ หอมอยากกินแต่กินไม่ได้จากเด็กๆเราเทแบบฟินๆให้ทุกคนดูใช่ปะ
หนึ่งช้อน โอเค คนไป
โอ้ย นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่แป้งพิมพ์2อันนี้กันนะคะ
โอเคเทไป2อันนะ
ไปหยิบอันนี้ก่อนนะ
เราต้องไปอบไมโครเวฟอีกทีหนึ่ง ครีมก็คือว่าเราจะต้องเอาน้ำมาเทใส่ไปในนี้เลย เอาผงใส่ไปในนี้แล้วก็คนๆแล้วก็บีบทีเดียว แต่ทำมาสุดท้ายเลยครีมอ่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาไปอบในไมโครเวฟต่อ
30 วินาทีนะคะ
30 วินะครับเดี๋ยวเรา
แล้วไปอบกันเลยค่ะ
อบไปเลย แบบนี้ครับ
สั่งฟ้าไปดูชาเด
นี่นะ ก็หน้าตาก็จะพองฟูแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราให้เย็นตัวลงหน่อย
เดี๋ยวเรามาทำคุกกี้ลาก่อนนะคะ
โอเค
ไม่รู้ทำคุกกี้ยังไง
นี่เยลลี่ที่เราทำก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้นี่นะครับ ดีกว่าไหม
เดี๋ยวเรามาทำวิปครีมกัน
เราไปทำวิปครีม
อันนี้ค่ะ
ให้ดูสวยงาม
อันนี้ปะ เดี๋ยวนี่นะคะเดี๋ยวน้องแกจะใส่ในถุงกระดาษแล้วนะคะ
โอเคเทใส่ถุงกระดาษเลย เนี่ย
เหมือนแป้งข้าวสาลีเลยอะค่ะ
ฟูอ่ะคน เป็นไหม
คนเป็นค่ะ
หรือว่าไม่เป็นคน
เป็นคนนะ
อ๋อเป็นคนเนาะโอเค
เกิดมาแล้วก็ต้องเป็นคน Go
เดี๋ยวเราจะต้องตัดเค้กอันนี้เป็น2ส่วนนะครับเพราะว่า อย่างตามในรูปเนี่ยฮะ เขาก็จะตัดเค้กมาเป็น2ส่วน นี่ครับ มาได้ละเดี๋ยว ระหว่างที่ออร์แกนทำวิปครีม เดี๋ยวผมก็จะมาเลาะเอาขนมเค้กออกนะครับไม่รู้ว่ามันจะเลาะออกได้ไหม ดูมันออกได้ออกได้ออกได้อยู่โอ้ได้แล้วครับนี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ขนมปังนะครับขนมปังโอ้วิปครีมที่ออร์แกนคน เริ่มได้ละ ชิมครีมแล้วก็จุ่มนม นี่ครับ
เราจะกินในวัน
โอ้โหนี่ฮะตัดเค้กก่อน ปึ๊บ
ก็ออกมาเป็นขนมปังแบบนี้เลย ตรงนี้กัน
ต่อไปเอามาตัดปลายปลายถุงนี่ ตัดชึบ
โอเคเดี๋ยวน้องแกจะเป็นคนบีบนะ
มาได้ละ แกนบีบใส่เค้กอันนี้นี่ใส่เค้กอันนี้ เราก็จะมาเลาะ ไอ้นี่ออกมาเลาะวุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะละวุ้นออกมากันนะคะเดี๋ยวน้องแกน จะต้องตั้งใจทำมากๆเลย
มาแล้วนะครับก็เป็นอัน ทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับผมนี่เราก็บีบวิปครีมใส่ในหน้าแต่งหน้าขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาแต่งหน้าเค้กกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
เรามาแต่งเยลลี่กัน
ส้มนะคะอันนี้ก็จะเราจะแต่งส้ม
จริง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 
นี
แล้
่
ว
มาแล้วนะคะกับเค้กนะคะ
อ่านี่อ่ะ
นี่นะเดี๋ยวน้องแกจะกินอันนี้ก่อนนะคะ
เออ ลองกินดูดิ
โอเคนะโอเค
เยลลี่ อืม อันนี้แต่อ่ะ เดี๋ยวป้ากินนี่นะ นี่นะครับ
รสชาตินะคะ
อืม
รสชาตินะคะก็จะกินเข้าไปเยลลี่พวกนี้นะมันหวานแล้วก็พอไปรวมกับเจ้านี่นะ หวานมากเลยค่ะแล้วก็ อันนี้สตรอเบอรี่ หวานเช่นเคย
คุกกี้มันไม่ค่อยกรอบแล้ว คุกกี้มันค่อนข้างนิ่มมันโดนอากาศนาน
ใช่
โอเคครับแล้วก็กินหมดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่อิ่มทั้งข้าวเลย
เออ ไงอิ่มไหมลูก
อิ่มมากเลยค่ะดูดิ
โอ้โหแค่นี้อิ่มแล้วเหรอ
เรากินไม่หมด
โอ้โห ส่วนที่ชอบที่สุดก็จะเป็นขนมปังนะก็จะเป็น ขนมปังเขานะป้าชอบขนมปังเขาค่อนข้างฟูหอมเนยนะครับ
แต่หนูชอบเยลลี่วุ้นนะคะ
เยลลี่วุ้นเนาะโอเค
ใช่ค่ะ รสชาติของส่วนสตรอเบอรี่เหรอคะ
อืม
ก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวเหมือนสตรอเบอรี่ทั่วไปเลยแต่ว่ามันเพียงแค่หวานหวานเกินไป
อืม อืม สำหรับป้าว่ามันไม่ค่อยหวานนะป้าว่ามันกำลังดีรสชาติความหวานเนี่ยกำลังกลาง
มันก็ กำลังดีสำหรับป๊านะคะ
ๆ เออเพราะว่ากลางๆแล้วก็ ความเปรี้ยวก็กลางๆแต่จะเน้นในเรื่องของกลิ่นสตรอเบอรี่เขาก็ทำได้ดีนะครับทั้งส้มทั้งบลูเบอรี่แล้วก็ แอปเปิล
แล้วส่วนของคุกกี้นะคะคุกกี้ก็แบบกัดเข้าไปคำแรกนะ
อืม
นุ่ม
มันไม่ค่อยกรอบแล้วคุกกี้เพราะว่ามันเอามาตากลมเยอะกว่าจะทำเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จมันก็ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะครับคุกกี้ถ้าทำใหม่ๆก็คงจะกรอบอยู่น่าจะอร่อยอยู่
ใช่ค่ะ ใช่มัน
ส่วนวิปครีมเขาก็หวานนะครับเน้นหวานแล้วก็หอมๆหน่อย
หวาน ขนมชิ้นนี้ไปให้กี่คะแนนคะ
ป้าให้6ล้อแกนอ่ะ
หนูให้6เหมือนกันค่ะ
โอเคแต่ก็ถือว่าโอเคนะโดยรวม
ขนมวันนี้มันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะคะ
มันมีหลายชนิดเลยนะครับผม
มัน ใช่ค่ะมันมีพิซซ่าแล้วก็มีซูชิ
ซูชิ โอ้ยหลากหลายเลย
ใช่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้น้องแกนมาลองรีวิวดูกันนะครับ